Turn มาเป็น 4 heart ครับทำให้ TomDwan เนี่ยติด straight สูงสุดที่ 3 4 5 6 7 นะครับ เพื่อนๆทันกันใช่ไหมครับ PhilIvey ติด straight เช่นกันครับ แต่เป็น A 2 3 4 5 นะครับ ก็มันเล็กกว่าของ TomDwan นะครับ จังหวะนี้ PhilIvey เลือกที่จะ bet ต่อในราคา 90,000 ดอลลาร์ครับ และทอมเนี่ยได้ raise กลับมาที่ 232,000 ดอลลาร์โหเยอะมาก ทีนี้ PhilIvey ก็ไม่รออะไรนะครับ all in กลับสวนเข้าไปเลย TomDwan ตัดสินใจ call ทันทีครับ รวมมูลค่า pot เนี้ยอยู่ที่1ล้าน1แสนดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ40 ล้านนะครับ เยอะมากในสมัยนั้นนะครับ มันเป็นสมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าดูโดยปกติทั่วไป hand นี้ดูเหมือนจะเป็น cooler ของทาง PhilIvey แต่เมื่อมองให้ลึกกว่านั้น มันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียงกันไปทีละขั้นนะครับ flop ออกมาเนี่ย TomDwan มี gutshot ครับ ซึ่งถ้าเขาติดเนี่ยเขาจะเป็น nut straight ได้ PhilIvey ก็มี gutshot เช่นเดียวกัน แล้วก็มี A เป็น overcard 1ใบนะครับ turn 4ครับ4 heart มา TomDwan ติด straight นะครับ ซึ่งสูงสุดละ nut ละ 3 4 5 6 7 ฟิลก็ติด straight ด้วยกันนะครับ แต่เป็น A 2 3 4 5 ซึ่งเล็กกว่า TomDwan ซึ่ง hand เนี้ยพอมันออกมาเป็นอย่างนี้ที่ turn เนี่ยครับ มันเป็น drawing dead ของ PhilIvey ละ คือไม่ว่า river จะออกมาเป็นอะไรอะ hand นี้ก็จบลงแล้วครับ ไม่มีแพ้ละ TomDwan นี่ชนะแน่นอน